เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเราอยู่ในเกมอ่าอะไรวะอ่าเกม Unturned อ่า ก็ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมถึงเริ่มมาแบบนี้ ผมตายนั่นเอง อืม ครับ เยี่ยม ตายได้ยังไง ไม่ต้องแปลกใจครับ ก็ คือแบบอ่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเข้ามาแล้วซอมบี้มันเกิดอ่ะเหมือนซอมบี้มันจะรีอะนะ แล้วผมก็อุ้ย เครื่องบิน แล้วผมก็ ออกเกม แล้วเข้าไปที่หมู่บ้าน เออผมเรียนรู้แล้วครับ เราไม่ควร ออกเกมตรงที่บ้านที่มีซอมบี้อืม จะจำไว้แล้วกัน แล้วผม จะคิดผิดแล้วผมได้เรียนรู้ว่าเสียงมันเบาเกินไปเดี๋ยวผมปรับเสียงมันดังขึ้นกว่านี้หน่อย แป๊บนึง โอเคมาละ เฮ้ยเรามาที่ไหนเนี่ย เครื่องบินเหรอสนามบินสินะ อืม แล้วผมจะขึ้นไงเนี่ย โอ้โหมืด มืดจัด โอ้โหโอ้โห ซอมบี้ตบโคตรแรงอ่ะสองทีผมตาย เดี๋ยวตอนนี้ผม หาทางเข้าไปก่อน อืม อืมทำไมรั้วมันแค่นี้ผมกระโดดข้ามไม่ได้เลยเนี่ย ฮัลโหลเป็นไรเนี่ย อ๋อนี่อ๋อว่า เดี๋ยวนะ โอ้โห อยากเข้าไปจังเลย ผมขอวิ่งหาสักหน่อยนะ โอเคทุกคนผมเจอทางเข้าแล้วแล้วก็ผมเรียกซอมบี้มา ต่อยสักตัวแล้วก็เออกดผิดมา มาสิมาสิ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 นี่ผมไปปรับภาพมาด้วย แต่มันก็ยังลื่นอยู่นะ ต่อยหัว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  ต่อยต่อยโอเค มันต้องแบบนี้ นี่ไงทางเข้า เออเดี๋ยวล่อมาทีละตัวดีกว่าเพราะว่า สู้หลายๆตัว สู้ไม่ได้ อืมเฮ้ย ว้าว เจออาวุธด้วย ใช้อันแรกนี่แหละมา เก็บของก่อน มืดมาก ผมควรรอให้เช้าก่อนดีไหมเนี่ย นี่ไงไฟฉาย ครับ เอานี่เอานี่มาไว้นี่เอานี่มา โอเค อ่าแบบนี้สิ แล้วผมควรหาหมวกด้วยนะ ไม่ไฟฉายเก็บมา ยิ่งกว่าจัมป์สแกร์ โอ้ ผมควรย่องไป ไม่น่าห้าวเลย มีไหมมีไหมไม่มี เก็บของเก็บของ นั่นไง มา โอ้ตกใจหมดแค่ลุกขึ้นแค่ลุกขึ้นก็มาแล้วเหรอ โอเค ย่องไปครับย่องไปครับ กาว มีอีกไหมมีอีกไหม อืม โคตรหลอนเลย ยิ่งมืดๆด้วยเฮ้ยอะไรวะ โอ้ เราใช้ตัวนี้พังกัน อืมข้างบนนี่แหละอันตรายอ่ะ โอ้โหเสียงตรงนี้เลย มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า เดี๋ยวผมจะยึดตรงนี้นะอะไรเนี่ย อะไรสักอย่างเนี่ยเก็บมา กาว นั่นไงเฮ้ย เอออะไรเนี่ยมีด แป๊บใช้นี่ก่อน อืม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  เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหตกใจหมดโอ้โห อืม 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 อืมไหนนี่แน่ เออ เก็บมาอ่า เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง live stream ดูนะแต่ แรมแรมกำลังจะมานะ ว่าผมสั่งแรมไปละ อีกประมาณสองวันนะ แต่ตอนนี้ผมว่า ผมควรรอให้เช้าก่อนค่อยลงไปหรือว่าลงไปเลยดีเนี่ย ผมถามใครเนี่ย เฮ้ย ใช้ไฟฉายทุบก็ได้นี่หว่าจัดไปเดี๋ยวผม ลุยเลยดีกว่า ของอย่างเยอะ นี่ไงมาเดี๋ยวใช้ไฟฉายนี่แหละทุบ ซอมบี้ก็ไม่ค่อยโหดนะถ้าไม่ปรับโหมด hard อืม ต้องสว่างอย่างนี้ ชุด โอเค ผมอยากได้หมวกอ่าหมวกช่างอ่ะอ่าใช่ หมวกช่างมันจะสามารถคราฟรวมกับ ไฟฉายได้ อุ๊ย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 โอ้โหไฟฉายตีอย่างเร็ว มา เอ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยว่าอยู่ว่าอยู่ทำไมวิ่งเร็ว ว่าอยู่ว่าอยู่ โอ้โห นั่ง ย่ำ เฮ้ยคอน เดี๋ยว คาบก่อนคาบของก่อนเดี๋ยวตายเนี่ย เดี๋ยวชุดนี้เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้โห ใส่ชุดนี้แล้วก็ โอเคฉีก เดี๋ยวคาบเป็น เบนเดด อ่า ฮิว โอ้โหจะตาย หน้าซีดเลย เดี๋ยวผมจะฆ่าซอมบี้ทุกตัวด้วยไฟฉายนี่แหละมา แต่ทีละตัวนะ มาทีละตัวมาทีละตัว อ่า อืม ตำรวจตำรวจเหรอ อะไรเนี่ย โอ้โหกระบอก เป็นของที่ดีอุ้ย นั่นน่าจะเป็นอะไรนะแว่นตา แว่นตา แว่นตาโอ้โหเกาะ มันมีเกาะขอเกาะ drop เกาะนะ drop เกาะ drop เกาะนะ ไม่ drop เยี่ยม แม็ก เฮ้ยนี่ไง เออต้องแบบนี้ อ่า สวย มา มันจะต้องชัดๆแบบนี้แหละอืม อืมอืมอืม เน้นหนักๆเทปโอเค เดี๋ยวผมต้องรีบผมต้องกลับไปเอาของผมไม่ได้นะ เพราะว่าของผมมัน เป็นของดีแหละมันมีอ่าอะไรนะ อ่าเลื่อยอ่ะมันมีเลื่อยอ่ะเลื่อยเลื่อยไฟฟ้ามันเร็ว จะตายจะตายเลย โอ้ยโดนตบอีกทีนี่ผมว่าผมน็อกเนี่ย ไม่ใช่อ่ะ โดนตบอีกทีนี่ผมน็อกเนี่ย ไม่ได้กันเลยปะ ขอย่อย นี่ แล้วก็โอ้ไม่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  โอเคก็ นี่โอเค ไฟฉายอย่างเยอะแต่เอาไว้ก็ดีเหมือนกัน นี่มาเอ้า เก็บของไม่พอแป๊บ ปั๊บปั๊บ อ่าสวย ก็ แล้วก็แล้วก็ย่อย ไม่ได้ไหมเนี่ย มาละมาละ มาหรือเปล่า โอ้ยหลอนใช่ไหม โอ้จะตาย จะตายอะไรก็น่ากลัวไปหมด กล้องส่องทางไกลเยี่ยม ค้อน โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นมัน เกาะนี่เยี่ยม ได้อะไรบ้างวะโอ้ปืน มาดิ จะเก่งแค่ไหนก็มาดิ ขึ้นไปตรงนี้มีซอมบี้ไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีผมจะขึ้นไป โอ้โห ตัวสั่นเลยนะเนี่ย ผมจะขึ้นไปนะ มันไม่มีอ่ะ ถ้ามันมี ผมก็จะลงมา โอเค เป็นจุดที่ดีเลยตรงนี้ จุดที่ดีนะ แต่มือเองสั่นกันไปอ่ะ โอ้โห กลัวขนาดนั้นเลย อืม อืม อันนี้แหละ ไม่ถูกกันเปล่า ก็ตัวนี้ อืม ก็ตัวนี้ อ่า ต้องฮิวเลือดก่อนใช่ไหม เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนเช้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะรอ เพราะว่าตัวนี้คงจะทำอะไรไม่ได้มากหรอก กดยังไงเนี่ย ตาเนี่ย ตัดไป เอ้ยกดผิด อืมอันนี้ไง อ่า มืดเลยแฮะ โอเค เดี๋ยวตัดไปภาพไปตอนเช้า โอ้โห ทุกคน นานมาก มันยังไม่เช้าเลย งั้นผมขอยิงพวกนี้รอแล้วกัน แต่ปืนมันก็จะสั่นๆหน่อยนะ ว่าจะล่อมันมาตรงนี้แล้วก็ยิง ฉลาดจริงๆผมเนี่ย อ้าว มันไม่เหมือน Minecraft นะที่กดชิปได้อะ ไหว แตกหนึ่ง ขยับมานี่ดี โอ้โห เริ่มไม่ง่ายแล้วครับคน เอออย่างนี้อย่างนี้ เปลี่ยนภาพ ตายหมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เกือบตายครับ งั้นเดี๋ยว อัพ skill ในส่วนของ skill เลือดมาแล้วกัน นี่ไง กลับมา มาเยอะๆเลย crafting ไม่จำเป็น cooking ไม่จำเป็น fishing ก็ไม่จำเป็น engineer medic ไม่จำเป็น อันนี้ overkill แล้วกันนี่ ก็นี่ด้วย อ่า จำด้วยทำไม่ได้นี่นะ รู้หรอกคืออะไร มีไหม มีไหม มีไหมมีไหมมีไหมมีคนไหมเธอ ไม่เกี่ยว โอเค กดออกได้แล้ว ผมว่ามันน่าจะเช้าแล้วนะ แต่ผมเห็นมัน มืดๆแบบนี้เพราะ จะลงได้ปะเนี่ย กดตกบันไดตายจริงๆ อ่า สวย ดูหน่อยดูหน่อย อย่าคันอย่าคันมองข้างล่างอ่ะ จะลงได้ไหมเนี่ย โอเคเฮ้ยชุด ยังไม่ใส่หรอกนะผมจะ เจ้าหมู สวย ก็ค่ะอ่ะจะเออ ไม่ได้ผ้า ได้เหล็ก เป็นอะไรที่ดีเยี่ยม ไหนไหนมีอีกไหม เดี๋ยวจะยิงร่วงให้หมดเลยมา นี่เหรอนี่เหรอ นี่เหรอ สองนัดพอสองนัดพอ เหนื่อยกันเหนื่อยกัน โอเค สวย ใช้ก่อน ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ โอเค เริ่มสว่างมาละ เฮ้ยเรื่อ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 ยโอเคสวย เป็นยิงเป็นยิงตะปู นี่อะไรเนี่ย แท่งเหล็กหรือเปล่า นี่อะไรวะ เมทัลบาร์ใช่ อ๋อชิบหาย อ๋อชิบหาย วิ่งสิวิ่งสิเอรออะไรวิ่งสิเอ อืม ยังโหด ขอผ้าขอผ้า ขอผ้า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  ไม่มีผ้าโอ้ย จะตาย โอ้ตาย ไม่ไหวไม่ไหว ต้องฮิวอย่างเดียวตอนนี้ เริ่มชัดมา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 เรื่อยๆแล้ว นั่นไง โอเค หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม อืมได้ฟาร์มละ ได้ฟาร์มแบบสบายใจ นี่มัน อ๋อกระป๋อง ตะปู อืม ถ้าผมจะออกเดี๋ยวผมไม่ออกในเมืองละ เพราะว่า เป็นสิ่งที่อันตราย มีสี่นัด อืมไปใช้มีกันเยอะ ง่ายนี่เลย เอามา เอามาสิ เอาเล่น เออ ก็ได้นี่ ไม่ไม่ได้ละ ปืนตะปู มันก็ไม่ค่อยแรงหรอกนะแต่ก็แก้ขัดได้ มั้ง ตอนนี้ผมต้องออกไป ที่อื่นละ เราอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้เฮ้ยตรงนี้ผมได้ฟาร์มอยู่เนี่ย เก็บมา เฮ้ยผ้าพอดีขาดอันหนึ่งโอเค เก็บแรงไว้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อ เนี่ยอะไรเนี่ย ครับ อ่า อันนี้มีเท่าไหร่ก็ต้องใช้อ่ะ เพราะว่าเลือดไม่พอ มือก็สั่นๆ โอเคแต่ตอนนี้ สบายใจละ อ๋อชีวิตสดใส เบิกบานสุขสันต์โอ้ นั่นตัวอะไรเนี่ย เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโคตรเบา มาเนี่ยมาเนี่ย โอเค เป็นปืนที่ไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์เลยเลย มีเพทำไม ทำได้ปะเออนี่ไง โคตรไร้ประโยชน์เลย นี่ดูนี่อ่า โอเคส่วนลูกกระสุนเติมแม็กได้ใช่ไหม โอเค โอเค มาละ ปืนนี่มันดีจริงๆ เสียงจะดังหน่อยก็เถอะ อันนี้เจอไม้ก็พอละเองอ่ะ เจออีกแล้ว พูดไปทางคาคำมีอีกแล้ว มีอีกแล้ว อ่ะทุบต้นไม้ไป ไปฉายก็เยอะไป อืม อ่ะฮะ ละ ทำไมมีรถเลยอ่ะแล้วผมต้องวิ่งใช่ไหมเนี่ยตรงนั้นมัน ตรงนั้นมันที่ไหนนั่นฮะ อ๋อมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรเลย เยี่ยม โอเค เดี๋ยวผมขอวิ่งหาเมืองก่อนนะ โล่งเลยครับโล่งเลยครับไม่มีอะไรเลย โอ้ว้าวทุกคนเจอแล้วครับเจอแล้วครับนู่นครับนู่นครับนู่นครับ โอ้โหไกลจริงๆอืมนี่ไม่ใช่ ดูหน่อยดิ ปับปับ อืม ยังไม่เห็นซอมบี้ก็เถอะแต่มีแน่นอน โอเควิ่งไปอีก โอ้มีทางแยกด้วยฮะ ไม่รู้ว่าแยกนี่ไปทำอะไรนะอ๋อมีบ้านด้วย อืมโอเคเดี๋ยวผมมาตรงนี้ก่อน ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป พอดีมาหารถด้วยแล้วก็หายากับอาหารเนี่ย ดูหลอดอาหารกับหลอดน้ำผมสิอืม สุดยอด มีอยู่สิบห้านัด มา นั่นรถ ลอยนี่ก่อนเลยมา กระสุนมีน้อยประหยัดประหยัดหน่อย อืม นัดอีกนัดอีกนัด อีกนัดยังไม่ตายอีกมา มาตามมา เจ็ดนัด อย่าจุกอย่าจุก โอเคส่วนนี้ เอาไม้ก็พอละ เดินช้านักซีโอ้โห เก็บไม่ได้ ดีเยี่ยม โอเค เก็บไม่ได้เหมือนเดิม เพิ่งไหนเพิ่งไหน โอ้เหล็กเยอะเลย โอเค ส่วนตรงนี้ กล้องมันไม่พังก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องเก็บก็ได้ จะทำให้ตกใจสิ ทำให้ตกใจเหรอ เกือบเกือบเกือบ หมดยังเนี่ย ก็ยังไม่หมด มามีอาวุธแล้วผมก็ไม่กลัวอะไรละครับ ตอนนี้ก็ต้องหายาด้วย เกือบแล้วเกือบโดนแล้ว นี่อะไรเนี่ยอ๋อเชือก หมวกโอเคเฮ้ย อ๋อ นึกว่าคาตานะ นี่ก็ง่ายๆไปเถอะ อาวุธก็มีเยอะจัด โอเค มา ไม่ชื่อถูกสบสับแพะเชื่อ นี่ผมคาบอะไรได้บ้างเนี่ย อ่าเฮ้ย อ๋อ อืม อืม อืมอ๋อซ่อมได้โอเค ซ่อมมีดซ่อมนี่ไม่ซ่อมเนี่ยนี่ก็ซ่อมไป ไม่ซ่อมเนี่ย นี่ก็ซ่อมไป โอเค มันเหลือน้อยไว้ แล้วตรงนี้ก็ ทำลาย อะไรอีก นี่ก็ทำลาย นี่ก็ทำลาย เหลืออันหนึ่งอันเดียวพอ เดี๋ยวเอามาเยอะ นี่ แม็กแล้วก็ทิ้งไป โอเคเราก็จะได้ชุด ชุดนี้เป็นไงลองใส่สิ โอ้โห ใส่นี่แหละดีละ เก็บมาเก็บมาเก็บขึ้น มา แล้วก็ย่อยไป แล้วเราก็ทำเออได้แค่อันเดียว หมวก อืมใส่หมวกนี้ดีกว่านี่เราเยอะ ของไหมมีผ้าไหม เราก็ ย่อยไปซะโอ้โหผ้าเยอะมาก หิว รออะไรล่ะโอ้ ท้องฟ้าเจ็บแจ่มใสมากมันดมกาวมาเลยเฮ้ยน้ำ ผักเอ้ยเอ้ยอาหารดีอาหารอาหาร นี่กินได้เลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าสวย ส่วนพวกไม่ร้อยไม่อยากกินเท่าไหร่มัน มันมีสิทธิ์ติดเชื้อสูงเห็นปะตรงกัมมันตภาพรังสีอะ ถ้ามันลดหมดหลอดแล้วผมก็จะ ติดเชื้อ ตาย นี่ แล้วก็หน่อย อ้าวนี่นี่ อืม ไงก็ เก็บมา แล้วตัวที่มันอ่าอะไรนะ อ่าเปอร์เซ็นต์ไม่ครบถ้าเป็นอ่าพวกอ่า พวกอะไรวะ คิดจะพูดอะไร ถ้าเป็นพวกอ่าเป็นพวกผลไม้อ่ะมันจะ เดี๋ยวก่อนมันจะ มันจะช่วย อะไรเนี่ยโอ้ โอเค มันจะทำเป็นไอ้นั่นได้มันจะเป็นอ่าเป็นเมล็ดได้อืม คิดอะไรเยอะแยะ อืม เก็บมาก่อนแล้วก็ โอเคก็นี่ออกมา ก็คราฟเป็นนี่ แล้วก็ ฮิว อยู่ไหนเนี่ยมันยังไง ฟืบ นี่กี่นาทีเนี่ยโอ้โหเล่นสะเพลินเลย อะไรอะไรสักครู่ เติมเลือดมา เติมเลือดมาเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าพึ่ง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  พึ่งสิอย่าพึ่งสิผมเพิ่งเติมเลือดมานะ นายของนายเพิ่งเติมเลือดมานะเฮ้ยเพิ่งเติมเลือดมานะเฮ้ย อย่ามาทำให้เลือด ลด สิฟ้า เออ โอ้ กระสุน รีโหลดได้ปะเนี่ย แป๊บ อะไรทิ้งได้ไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะล้างพวกมันเลยมาเจ้าพวกซอมบี้ ว้าวว้าว one shot one shot ผมตาย ยะยะ หลายครั้งนะ อือซอมบี้ระเบิดครับซอมบี้ระเบิด วิ่งครับรออะไรครับวิ่งครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตาย